นี่คือครั้งแรกที่ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ จังหวัดที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้มามาก่อน เรียนที่นี่ก็ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด แต่เหงา
หลังจากย้ายมาที่นี่เกือบเดือน วันนี้ฉันได้มีโอกาสมาที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ที่นี่โดดเด่นตรงที่มีรอยพระพุทธบาท ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้าจริงๆ ที่ถูกประทับไว้บนหิน ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า เมื่อก่อนวัดนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ ที่ชาวบ้านทุกคนต่างมีความผูกพัน ที่ชุมชนจะมารวมตัวกันทำบุญ ผนังวัดก็ประดับไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าเรื่องราวของพระพุทธศาสนาอย่างละเอียดและงดงาม ทุกภาพเหมือนมีชีวิตที่เล่าเรื่องของอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของผู้คนที่นี่ เมื่อได้มาเยือนที่นี่ ฉันจึงรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความมีชีวิตชีวาที่วัดแห่งนี้มอบให้แก่ผู้คน ทำให้ฉันคิดว่าบางทีที่จังหวัดนี้ก็มีดีกว่าที่คิดแฮะ ปกติแล้วฉันไม่ค่อยให้ความสำคัญกับช่วงเข้าพรรษามากนัก เพราะมันดูเป็นเรื่องไกลตัว แค่รู้ว่าเป็นเวลาที่พระสงฆ์ต้องจำพรรษาอยู่ที่วัดก็เท่านั้น แต่พอได้มีโอกาสมาที่วัดพระพุทธบาท ความรู้สึกก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เข้าร่วมประเพณีตักบาตรดอกไม้ในวันเข้าพรรษา ถนนเล็กๆหน้าวัดเต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายวัย แต่ทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกัน คือดอกเข้าพรรษาสีเหลืองสดในมือ พอถึงเวลาพระสงฆ์เดินบิณฑบาต ชาวบ้านจะค่อยๆวางดอกเข้าพรรษาลงในบาตรอย่างนอบน้อม ทีละดอก ทุกๆดอกคือความตั้งใจเล็กๆของคนในพื้นที่และต่างพื้นที่ แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความศรัทธาที่รวมกันจนกลายเป็นประเพณีที่หล่อเลี้ยงชุมชนสืบต่อมาเนิ่นนาน ก่อนจะย้ายมาที่นี่เคยได้ยินเขาว่ากันว่าถ้าจะพูดถึงสถานที่เที่ยวในสระบุรี สถานที่ธรรมชาติสวยๆ คือสิ่งที่ใครก็ต้องนึกถึงเป็นอันดับแรก ไม่เคยเข้าใจว่าทำไมเหมือนกัน จนกระทั่งได้มีโอกาสมาสัมผัสด้วยตัวเอง นี่สินะที่เรียกว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ฉันเลือกไปสัมผัสกับน้ำตกที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี น้ำใสเย็นไหลผ่านอย่างนุ่มนวล อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี หนึ่งในอำเภอที่มีสายน้ำที่งดงามที่สุดของภาคกลาง น้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกแห่งนี้มีเอกลักษณ์ที่ต่างจากน้ำตกทั่วไป ไม่ได้สูงชันหรือน่าหวาดเสียว หากแต่ไหลลดหลั่นกันอย่างอ่อนโยนถึง7ชั้น ราวกับบันไดที่ธรรมชาติบรรจงวางไว้ทีละขั้นทีละตอน สองฟากถูกโอบล้อมด้วยร่มเงาของไม้ใหญ่และพืชพันธุ์นานาชนิด ที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่น แวะพักหรือเล่นน้ำให้คลายร้อน อย่างใกล้ชิดกับธรรมชาติได้ หลังจากที่เสร็จจากการเที่ยวที่น้ำตก ฉันก็ออกเดินทางต่อไปยังฟาร์มโคนม แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ซึ่งในอำเภอเดียวกันกับน้ำตกเจ็ดสาวน้อย และอยู่ไม่ไกลกันมากนัก มาที่นี่จะมีรถรางที่พร้อมจะพานักท่องเที่ยวทัวร์รอบฟาร์ม ทำให้มองเห็นภาพรวมของฟาร์มทั้งพื้นที่ จุดแรกที่ผ่านคือ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ มีการสาธิตการทำสารเคมีจากนมสด เพื่อนำไปเป็นสารอาหารให้ต้นไม้ที่ปลูกไว้ ต่อมาเป็นอาคารรีดนมวัวที่เพิ่งเปิดโอกาสให้ทดลองรีดนมด้วยตนเอง ก่อนกลับจากอำเภอมวกเหล็ก ของฝากขึ้นชื่อของอำเภอนี้ที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือกะหรี่พับ แป้งบางกรอบ ไส้แน่นหอมหวาน เป็นของฝากเล็กๆ ที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของท้องถิ่นได้ดีทีเดียว วันนี้เป็นวันที่ฉันได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศ ประเพณีแข่งเรือยาวครั้งแรกในชีวิต บรรยากาศตั้งแต่เช้าก็คึกคักไปด้วยเสียงประกาศจากลำโพง เสียงกลอง และเสียงหัวเราะของผู้คน ที่เข้ามาจับจองพื้นที่ริมตลิ่ง เมื่อเสียงกลองสัญญาณดังขึ้น ฉันได้เห็นฝีพายจำนวนมาก เสียงกลองตีดังเป็นจังหวะเดียวกับฝีพาย เสียงเชียร์จากสองฝั่งแม่น้ำ ทุกคนลุ้นจนแทบกลั้นหายใจ ก่อนจะระเบิดเสียงเฮ เมื่อมีเรือเข้าเส้นชัย หลังจากการแข่งขันจบลง ฉันเดินต่อไปยังตลาดท้องถิ่นที่ตั้งอยู่ไม่ไกลนัก ถนนเต็มไปด้วยร้านขายของพื้นเมือง สิ่งที่สะดุดตาคือผ้ายกมุกที่วางโชว์อยู่หน้าแผงขาย รายละเอียดทอด้วยเส้นไหมประณีต ผสมประกายมุกดูงดงาม ราวกับผืนผ้าส่องแสงได้เอง หลังจากอยู่ที่นี่มาหลายเดือน วันนี้ฉันได้มีโอกาสได้ลองขึ้นรถไฟไปยังเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตั้งแต่เช้ามืด ระหว่างทางรถไฟแล่นผ่านทุ่งนาและหมู่บ้านเล็กๆ เส้นทางค่อยๆเลี้ยวโค้งไปตามภูเขาและผืนน้ำ ที่นี่ไม่ใช่แค่เขื่อนสำหรับกักเก็บน้ำ แต่เป็นชีวิตของผู้คนและชุมชน น้ำที่เก็บกักไว้ ช่วยให้ชาวนาและชาวสวนมีน้ำเพียงพอสำหรับเพาะปลูก อยู่ที่นี่มา1 ปี ไปเที่ยวมาก็เยอะ แต่สิ่งที่พลาดที่สุดคือ การที่ไม่รู้ว่าของดีอยู่ใกล้ตัวนี่แหละ วันนี้ฉันได้มีโอกาสได้เห็นนักเรียนกำลังซ้อมคีตะมวยไทยอยู่ ฉันสังเกตเห็นทุกท่าทาง ตั้งแต่การวางเท้า การหมุนตัว การประสานมือกับคู่ซ้อม เห็นได้ชัดว่าความงามของคีตะมวยไทยไม่ได้มาเพียงชั่วข้ามคืน แต่มาจากการซ้อมซ้ำ ความอดทน และความตั้งใจ ที่นักเรียนทุกคนใส่ลงไปในทุกจังหวะ
บางทีการอยู่ที่นี่ก็อาจจะไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดแฮะ